สถานการณ์ด้านการ,การผลิตและการตลาดทุเรียนปี2568สถานการณ์ด้านการผลิตแหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่อุตรดิษ์รองลงมาสุขุทยยแพร่พิษณุโลกตากและน่านในภาพรวมสสท2 คาดว่าเนื้อที่ยืนต้นรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ1.84จากปี2567เนื่องจากราคาและผลตอบแทนจากการผลิตจูงใจให้เกษตรกรปลูกแทนพืชไร่ส่งผลให้เนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้นร้อยละ4.58เนื่องจากมีต้นทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตเป็นปีแรกเพิ่มมากขึ้นและผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นร้อยละ1.03จากเนื้อที่ให้ผลเพิ่มมากขึ้นแต่ผลผลิตรวมลดลงร้อยละ3.4 0เนื่องจากมีจำนวนเนื้อที่ให้ผลปีแรกเพิ่มมากขึึ้้นนจงงงงส่่่ผผผลลลลลลใหิตตออไรรรรดปะกกกบบบัมมีโคแว แนวโน้มด้านราคาปี2,568คาดว่าราคามีแนวโน้มปรับตัวลดลงเนื่องจากมาตรการตรวจสอบสารตกค้างที่เข้มงวดมากขึ้นส่งผลให้การส่งออกทุเรียนไปจีนชะลอตัวประกอบกับมีปริมาณผลผล,ผลิตเพิ่มขึ้นส่งผลให้ทุเรียนล้นตลาดความท้าทายที่ต้องเฝ้าระวัง 1. การตรวจสอบคุณภาพโดยเฉพาะเบสิเลโ่ทูและสารแคสเมียมในทุเรียนที่ส่งออกอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดต่างประเทศ 2. การแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มมีบทบาทในตลาดทุเรียนของจีนมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อส่วนแบ่งตลาดของไทย 3. การเพิ่มขึ้นของผลผลิตอาจนำไปสู่ปัญหาผลผลิตล้นตลาดหากไม่มีการบริหารจัดการที่เหมาะสมข้อเสนอแนะสำหรับเกษตรกรและผู้ประกอบการ 1. ควรรักษาคุณภาพและมาตรฐานโดยการปฏิบัติตามมาตรฐานการผลิต2ควรหลีกเลี่ยงการใช้สารต้องห้ามโดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่อาจเป็นอันตรายและห้ามใช้ในตลาดสงง่งออกสควรมีการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าทุเรียน เช่นทุเรียนทอดทุเรียนแช่แข็งเพื่อเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษา 4. ควรขยายตลาดส่งออกโดยสำรวจตลาดใหม่ๆนอกเหนือจากจีน